สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ขณะนี้เราอยู่ที่บริเวณ สถานีรถไฟฟ้า MRT สนามชัยนะครับ บริเวณ แถวย่านปากคลองตลาดครับที่เห็นนี่สน.พระราชวัง ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นโรงเรียนราชินีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป เที่ยวงานกาชาดนะครับ โดยใช้เส้นทางนะครับอันนี้ ตัวอาคารของสถานีรถไฟฟ้า MRT นะครับใต้ดิน สถานีสนามชัย วันนี้เราไปเดิน ทางมาจากสถานีต้นทางนะครับ ที่สถานีหลักสอง บางแคนะครับเรื่อยมาก็ผ่านสถานี บางหว้า ซึ่งสถานีบางหว้าตรง นั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT กับสถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวเชื่อมต่อกันนะครับ สายสีเขียวก็จะวิ่งจากบางหว้าไปข้ามสะพานตากสินมุ่งหน้าไปสีลมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ไปได้นะครับ
แต่ว่าวันนี้เราไปเส้นทางรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ จากสถานีบางหว้านี้ไปที่สถานีท่าพระ เชื่อมต่อไปสถานีอิสรภาพ ซึ่งเป็นทางยกระดับนะครับ เมื่อไปถึงทางสถานีอิสรภาพแล้วก็จะเป็นสถานีใต้ดินนะครับ เป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งเดียวของฝั่งธนและของรถไฟฟ้า MRT นะครับที่อยู่ในฝั่งธนนะครับ สถานีใต้ดิน จากสถานีใต้ดินก็ลอดอุโมงค์ใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปเชื่อมต่อกับสถานีสนามชัย ซึ่งอยู่ในฝั่งพระนคร
เมื่อช่วงที่ผ่านมาเราก็ไปเดินเที่ยว วัดพระแก้วที่เห็นไปข้างหน้านู้นครับ จากสถานีตรงนี้ นี่นะครับ สถานีสนามชัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางลงนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียน ราชบพิตรนะครับครับ ทางนู้นก็ที่เห็นไปไกลๆนะครับ ก็คือวัดพระแก้วนะครับ ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นมิวเซียมสยามนะครับนี่ครับ หรือว่าอาคารกระทรวงพาณิชย์เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ มิวเซียมสยาม ตรงนี้ก็เป็นสน.พระราชวัง ซึ่งรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนี่ครับจากท่าพระ วิ่งไปทาง บางพลัดบางอ้อนะครับ เป็นสถานียกระดับลอยฟ้านะครับ แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปที่สถานีบางโพ เตาปูนก็ยังฝั่งนู้นก็เป็นสองสถานีของรถไฟฟ้า MRT ที่อยู่บนดินนะครับลอยฟ้านะครับยกระดับ หลังจากนั้นจากเตาปูนไปก็จะเป็น ลงใต้ดินที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ จากนั้นก็วิ่งผ่านสถานีกำแพงเพชร ไปจตุจักร ไปทางลาดพร้าว ไปทาง วนไปทางด้าน จะเป็นทางวิ่งรอบเมืองนะครับรอบเมืองลักษณะวนไป ทางห้วยขวางไปศูนย์เศรษฐกิจทางว่าแล้วก็มาเข้าคลองเตยนะครับ เข้าคลองเตยแล้วก็ออกมา สถานี ลุมพินีแล้วก็มาสถานี สีลม ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่สถานีสีลมนะครับแต่เราไปเส้นสนามชัยนี้แล้วก็ไปสถานีสามยอดนะครับวัดมังกรหัวลำโพง ศรีย่านแล้วก็สีลมแค่นี้ครับ 4-5 สถานีนะครับก็จะถึงบริเวณงานกาชาดนะครับส่วนท่านที่จะมา จากทางด้านนอกก็ขอให้มาขึ้นรถไฟฟ้า MRT ใต้ดินก็จะเข้าถึงงานได้หมดครับหรือ BTS ก็ได้นะครับแนะนำให้นำรถจอดไว้บริเวณไกลๆก็มาบริเวณงานจะไม่ค่อยมีที่จอดนะครับแนะนำเส้นทางนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะลงไปนี่นะครับที่สถานีสนามชัยนะครับแล้วเราก็ไปขึ้นที่สถานีสีลมนี่ครับเอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปทางขึ้นสีลมแล้วจะถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทางออกแล้วครับทางขึ้นไปนี่ทางออกที่หนึ่งนะครับก็จะขึ้นไปบริเวณหน้า ลานพระรูปนะครับ นี่ครับ ขึ้นมา จากสถานีสีลมนะครับ มาทางออกที่หนึ่ง นี่ครับ ขึ้นทาง บันไดเลื่อนนี้ครับทางออกที่หนึ่งขึ้นไปก็จะ ถึงบริเวณหน้าลานพระบรมรูปนะครับ นี่ครับขึ้นมาทางออกที่หนึ่งก็จะ บริเวณงานเลยนะครับ ก็บริเวณงานเลยครับ นี่ครับปากทางเข้าบริเวณงาน นี่ครับให้ ชมบริเวณงาน หน้างานนะครับแล้วก็การเดินทาง มาเที่ยวงานกาชาดนะครับหรือว่าท่านที่จะเดินทางมา บริเวณย่านสีลมแถวนี้นะครับนี่ครับ ตึกที่เห็น ที่เห็นนั่นเป็น รางรถไฟนั่นก็คือรางรถไฟของ รถไฟฟ้า BTS นะครับ BTS นะครับที่เห็นเนี่ย จากสถานีข้างหน้านู้นนะครับสถานีเราด้านนู้นมาก็คือสถานีสยามนะครับจากสยามมา เราเห็น พระบรมรูปนะครับรัชกาลที่ 6 นะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่หน้าบริเวณงานเลยครับ นี่ครับ ทางเข้าประตู งานกาชาดนะครับ มาสะดวกครับแนะนำให้ มารถสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเมล์หรือว่ารถไฟฟ้านะครับสะดวกครับ นำรถมาขับมาเองนี้ก็จะหาที่จอด ยากนิดหนึ่งนะครับ ตึกโรงพยาบาล จุฬานะครับนี่ครับ อาคารสูงที่เห็นนะ ทางรถไฟ จากสยามมานี่ก็สถานีเดียวนะครับจากสยามมา ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีสีลมนะครับ BTS นะครับ BTS สายสีเขียวเส้นนี้ก็จะไป ที่ สถานีบางหว้านะครับ วิ่งข้ามแม่น้ำไปที่สะพานตากสินนะครับ ผ่านไปทางตลาดพลู ไปบรรจบกันที่ สถานีบางหว้า ซึ่งสถานีบางหว้าก็จะเป็น รถไฟฟ้า MRT สถานีลอยฟ้านะครับ ที่วิ่งไปหลักสองนะครับไปตัดกันที่สถานีบางหว้าตรงนั้นครับ จากบางหว้ามาก็ มาท่าพระ แล้วก็จะมาสถานี อิสรภาพแล้วก็ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาก็มา ขึ้นที่สถานีสนามชัยแล้วก็ผ่านมา ทาง สถานี วัดมังกร หัวลำโพง สามย่านแล้วก็มาสีลมนี้นะครับ ครับเราก็แนะนำเส้นทางนะครับใครจะ มาบริเวณทางย่านนี้ก็ใช้เส้นทางรถไฟฟ้าสะดวกสบายครับแล้วก็ยังมาเที่ยวงานกาชาดปีนี้ก็คนใช้บริการกันเยอะ มาสะดวก มาได้รอบทิศทางนะครับจาก ด้านนู้นก็ มาทางลาดพร้าวจตุจักร มันเป็นเส้นทางรอบเมืองนะครับสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับ ก็ นี่ครับเดี๋ยวเราให้ไปให้ชมบริเวณหน้างานนิดหนึ่งครับนี่ครับปากทางเข้าครับ แนะนำเส้นทางนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สายสีน้ำเงินนะครับแล้วก็เส้นทาง สาย สีเขียว BTS นะครับสองเส้นทางในการเดินทางเข้ามาบริเวณสถานี สีลมนะครับนี่ครับหน้างานนะครับ งานกาชาดสะดวกสบายครับท่านที่อยู่ห่างไกลชานเมืองก็ หาเส้นทางที่เชื่อมต่อกับ สถานีรถไฟฟ้า MRT ใต้ดิน หรือสถานี รถไฟฟ้าที่วิ่งเชื่อมต่อมา BTS นะครับเชื่อมต่อเข้ามาในบริเวณงาน ใจกลางกรุงนะครับสวนลุม ครับท่านชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ